เอาละสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DarkKkaroT TV ช่องที่ไม่ดูไม่ว่าแวะมาด่าก็ยังดีนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็จะมาถ่ายทอดประสบการณ์เกี่ยวกับเมนูอาหารยอดฮิตของโรงครัวหรือว่าโรงเลี้ยง ซึ่งมีหลายๆคนนะครับที่เคยเป็นพลทหาร หรือว่าเป็นนักเรียนทหารก็ตามแต่นะครับที่เคยผ่านประสบการณ์เลวร้ายตรงนั้นมา ก็ถือว่าเรามาระลึกความหลังด้วยกันนะฮะสำหรับน้องๆที่ไม่เคยผ่านประสบการณ์ตรงนั้นนะครับก็ถือว่าฟังไว้แล้วกันเนาะเผื่อวันหนึ่งเราจะได้เจอเจอ และนี่คือสิบเมนูยอดฮิตของโรงเลี้ยง เมนูที่หนึ่งเกาเหลาลูกชิ้นสำหรับเมนูนี้นะครับบอกก่อนนะครับว่าความอร่อยของมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ลูกชิ้นนะความอร่อยของมันเนี่ยอยู่ที่ถั่วงอกซึ่งความสนุกมันอยู่ที่บางอันถั่วงอกนุ่มบางอันถั่วงอกแข็งแต่ยังไงก็ตามนะครับน้ำเกาเหลาเนี่ยถือว่าอร่อยมากๆแนะนำว่าให้ตักถั่วงอกราดบนข้าวเมื่อเราเคี้ยวมันจะกรุบกรุบกรอบๆนะฮะรสชาติมันจะอร่อยมากจนแทบจะกลืนไม่ลงกันเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าโรงครัวเสิร์ฟเมนูนี้ทีไรนะครับรับรองว่าถูกใจหลายๆคนอย่างแน่นอน เมนูที่สอง แกงเทโพหมูสามชั้น อันนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่านะครับส่วนตัวจริงๆอยากจะเห็นคนที่คิดค้นเมนูนี้ขึ้นมาอันนี้ก็ต้องฝากถามไปถึงเจ้าหน้าที่พลาธิการนะครับว่าคิดได้ยังไงนะฮะคือผักบุ้งเนี่ยพอเข้าใจได้ไอ้หมูสามชั้นเนี่ยมันเข้ากันยังไงไม่รู้นะไม่เอาเนื้อดีๆมาให้กินทำไมต้องเป็นหมูสามชั้นด้วยมันเข้ากันตรงไหนอันนี้ขอยกให้เป็นหนึ่งในเมนูที่โรงครัวเสิร์ฟทีไรเนี่ยเซ็งสุดๆเลยนะฮะสำหรับคนที่เคยทานเมนูนี้แล้วบอกว่ามันอร่อยนะครับลองคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปกันหน่อยนะ เมนูที่สาม ไชโป๊ผัดไข่ สำหรับเมนูนี้เนี่ยยกให้เป็นระดับห้าดาวในภัตตาคารค่ายทหารเลยนะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่มันอร่อยมากอร่อยซะจนไปขโมยจากถาดหลุมของคนข้างๆมากินมันกรุบๆมันกรอบๆมันเค็มๆมันมันๆดีแล้วก็เมนูนี้เนี่ยคือ the best ของโรงครัวเลยชอบมากๆเมนูที่สี่ต้มจับฉ่าย อีกหนึ่งเมนูนะครับที่สุดแสนจะเซ็งทุกทีที่โรงครัวเสิร์ฟเมนูนี้คือมันคงจะอร่อยนะเนาะสำหรับคนที่ชอบไม่รู้เหมือนกันทำไมรู้สึกว่ามันไม่อร่อยเลย เมนูที่ห้า ผัดกะหล่ำใส่หมูและนี่ก็คือเมนูที่สุดแสนจะคลาสสิกใครที่เป็นนักเรียนทหารมาใครที่เป็นพลทหารมานะครับไม่เคยผ่านเมนูนี้เนี่ยแสดงว่าไม่เคยไปกินข้าวที่โรงครัวทหารสำหรับเมนูนี้เนี่ยมันเป็นตำนานเลยนะครับมันเป็นที่มาของคำว่าผักไล่หมูโลแต่ถึงยังไงนะครับเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่อร่อยมากๆเหมือนกัน เมนูที่หกแกงฟักใส่ไก่ ซึ่งเมนูนี้ก็ถือว่าอร่อยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับมันก็จะชอบมีคนล้อกันว่าต้มฟักใส่ไก่หรือว่าต้มฟักใส่วิญญาณไก่ซึ่งในการกินเมนูนี้เนี่ยมันก็จะมีคนที่ดวงดีมากๆได้ฟักสวยไม่เท่าไหร่ได้เนื้อไก่ด้วยเวลาที่มันได้เนื้อไก่นะมันก็จะกินอย่างอร่อยอร่อยมันก็จะกินเยาะเย้ยเราตัดภาพมาที่เราครับได้ข้อต่อกระดูกได้กระดูกติดเศษเนื้อไก่ถือว่าเป็นเมนูที่มาพร้อมกับดวงจริงๆนะครับสำหรับเมนูนี้ เมนูที่เจ็ด แกงไก่หน่อไม้ ส่วนใหญ่เมนูนี้เราจะได้กินกันตอนเที่ยงนะไม่รู้ว่าเพราะว่าตอนเที่ยงเนี่ยเราเหนื่อยหรือเปล่าเราหิวหรือเปล่านะครับแต่เมนูเนี้ยอร่อยมากๆเชื่อว่าเป็นเมนูชื่นชอบของใครหลายๆคนแต่ก็อย่างเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่โชคดีเท่านั้นถึงจะได้กินเนื้อไก่โชคร้ายอาจจะได้กินกระดูกไก่แต่ถ้าโชคร้ายมากๆนะครับได้กินแต่หน่อไม้ไม่มีไก่เลย เมนูที่แปดแกงเขียวหวานไก่อันนี้น่าจะเป็นการตั้งชื่อเมนูที่ผิดพลาดนะแกงเขียวหวานเนี่ยถูกต้องแล้วน้ำซุปมันสีเขียวอันนี้ถูกต้องแต่ไอ้คำว่าไก่เนี่ยน่าจะผิดพลาดเพราะว่าไก่เนี่ยมันเป็นเหมือนส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการตกแต่งหม้อแกงของเราให้มันสวยงามถ้าจะตั้งให้ถูกเลยก็คือน่าจะตั้งว่าแกงเขียวหวานมะเขือซึ่งมะเขือนี่มันเยอะจริงๆแล้ววันไหนนะครับครูฝึกเกิดบ้าจี้ขึ้นมาเนี่ยบังคับให้เรากินมะเขือจนหมดคือถ้าวันไหนนะครับเห็นโรงเลี้ยงเสิร์ฟเมนูนี้ให้ทำใจไว้ได้เลยนะครับว่าต้องได้ยินคำว่ามะเขือต้องหมด เมนูที่เก้าต้มยำขาหมูสำหรับเมนูนี้นะครับต้องชื่นชมโรงเลี้ยงถือว่าดึงประสิทธิภาพของวัตถุดิบในการทำอาหารออกมาอย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องตามชื่อเมนูเป๊ะๆเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยอร่อยมากๆด้วยและเมนูสุดท้ายเมนูที่สิบผัดพริกแกงถั่ว คืออันนี้ก็เป็นเมนูที่อร่อยเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่ามันอร่อยทุกเมนูหรือเปล่าแต่เมนูนี้ก็อร่อยเหมือนกันสำหรับคนที่แย้งขึ้นมาว่าไอ้เมนูนี้เนี่ยมันเป็นตำนานผักหนึ่งไร่หมูหนึ่งโลหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องบอกให้เข้าใจนะครับว่าไม่ใช่นะฮะเพราะชื่อเมนูมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าผัดพริกแกงถั่วถั่วเยอะๆนะครับถูกแล้วแต่อยากจะให้แก้ไขนิดนึงนะครับก็คือถ้าจะเอาหมูสามชั้นมาให้กินเนี่ยมาให้ใส่เนี่ยก็ไม่ต้องเอาใส่ก็ได้นะครับเพราะปกติคนส่วนใหญ่เขาก็กินแต่ถั่วกันอยู่แล้ว ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเมนูยอดฮิตของโรงเลี้ยงเนาะสำหรับพี่ๆนักเรียนทหารหรือว่าพี่ๆพลทหารคนไหนนะครับเคยผ่านประสบการณ์ที่สุดแสนจะประทับใจของโรงเลี้ยงเอามาเล่าสู่กันฟังหน่อยครับว่าชอบเมนูไหนที่สุดหรือมาเล่าสู่กันฟังหน่อยครับว่าเคยเจอเมนูไหนที่มันสุดแสนจะบัดซบที่สุดในชีวิตทหารพูดคุยกันที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ